ลุง ฉันบริสุทธิ์ ฟู่เหิงโจวไม่ได้อยู่กับฉันมาสามปีแล้ว แล้วตอนนี้พวกเขากำลังกล่าวโทษฉันเหรอ ไม่สามารถมีบุตรได้ ฉันต้องดำรงชีวิตอยู่บนอากาศเพียงลำพังหรือไง ลุง โปรดช่วยฉันด้วย นับตั้งแต่ฉันแต่งงานเข้ามาอยู่ในตระกูลฟู พ่อสามีของฉันก็ไม่เคยใจดีกับฉันเลย แม่สามีไม่รัก การทำร้ายจิตใจจากสามี น้องสะใภ้ของฉันมักก่อเรื่องอยู่เสมอ ถ้าตระกูลฟูของคุณดูถูกฉันมากขนาดนั้น ทำไมเราถึงทำแบบนั้นในตอนนั้น แต่งงานกับฉันแล้วก็ทำร้ายฉันซะ ลุง อย่าแตะขาฉัน โอ้ หยานเฉินอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของนางเลย ฉันมีวิจารณญาณของตัวเอง การมั่นหมายกับตระกูลไปนั้น ไม่อาจเพิกถอนได้ แต่งงานกับคุณหนูไป นั่นเป็นกฎที่เข้มงวดซึ่งตั้งโดยชายชราคนนั้น พี่ใหญ่ คุณยังไม่ลืมใช่ไหม แต่คุณอยากให้ฉันแต่งงานกับไปโห ใครขอความคิดเห็นจากฉัน เหิงโจว นั่งลง เหิงโจว คุณไม่เห็นด้วยเหรอ มันง่ายมาก จากนั้นก็ออกจากตระกูลฟูไป ไม่มีใครบังคับคุณหรอก เนื่องจากคุณชื่นชอบพลังแห่งตระกูลฟูของฉัน จากนั้นเราต้องช่วยเหลือครอบครัวฟู หยานเฉิน ดูสิ่งที่คุณพูดสิ การจัดเตรียมของพ่อเรา แน่นอนว่าเหิงโจวจะไม่ขัดขืน ไปจื้อจื้อคือเหิงโจว ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีใครผ่านเธอไปได้ เหิงโจว รีบไปให้ปากคำกับลุงของคุณโดยเร็ว เหิงโจว คำแถลง ใช่ ภรรยาของผมฟู่เหิงโจว ต้องเป็นเธอเท่านั้นไปจือจือ ซินเหยา เสี่ยวเว่ย พวกคุณเริ่มก่อนได้เลย พ่อ ออกไปจากที่นี่ เป็นเรื่องดีที่จะเข้าใจ คนรุ่นต่อไปของตระกูลฟู่ของฉัน ต้องไม่มีภรรยาน้อย หรือบางทีน้องสะใภ้อาจจะคลอดลูกก็ได้ มิเช่นนั้นมันจะทำให้ชื่อเสียงของตระกูลฟู่เสื่อมเสีย และที่สำคัญกว่านั้น ฟังชายชรา มันอธิบายไม่ได้จริงๆ ลุงของฉันไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นเลย รอคอยลูกน้อยในท้องของซินเหยา ดิบ ฉันจะทำตามธรรมชาติ รับเลี้ยงโดยไปจือจือ ประกาศต่อสาธารณะ ลูกของฉันกับไปจือจือ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรอก ใช่หยานเฉิน ไม่ต้องห่วงฉันจะไปคุยกับพ่อเรื่องนี้เอง ตระกูลฟูของเรามีทายาทเหลืออยู่ไม่มากนัก ชายชรา หลังจากได้ยินข่าวนี้ พวกเขาจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ คุณเห็นด้วยไหม แน่นอนว่าเธอย่อมเห็นด้วย ฉันไม่เห็นด้วยกับอะไรเลย คุณหมายความว่าอย่างไร ฉันดูเหมือนคนโง่มากใช่ไหม คำว่า โง่ มันโดนหน้าผากฉันหรือเปล่า ฉันอยู่ในชาติที่แล้ว ฉันขุดหลุมฝังศพบรรพบุรุษของคุณขึ้นมาแล้ว ฉันต้องทนรับความอัปยศสูจากคุณแบบนี้ คุณลุงลองตัดสินดูเองสิครับ
你给评评理。
คำพูดของพ่อตาไม่ถูกต้อง
不对了，
ตระกูลฟูมีทายาทเพียงไม่กี่คน นั่นเป็นเพราะว่าจำนวนบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายมีไม่มากนัก นกคานารีแห่งเซียวเทียนหวัน มิเซียงแห่งดูฮาเบอร์ และเด็กๆวัยสี่ห้าและหกขวบเหล่านั้น เด็กที่มีพ่อตาอาศัยอยู่ห่างจากบ้าน อย่างน้อยสามหรือห้ากลุ่ม หากสิ่งนี้ไม่ถือว่ามีมากมาย เราจำเป็นต้องตั้งทีมฟุตบอลจริงๆหรือ ไปจื้อจือเธอพูดจาไร้สาระอะไรอยู่เนี่ย เธอรู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างไร ฉันมีบทภาพยนตร์ขนาดใหญ่ในมือ สิ่งที่ฉันไม่รู้ ในเมื่อคุณต้องการวางแผนต่อต้านฉัน งั้นมาสู้กันเลย ใครกลัวใครกันแน่ นกคานารี และบรรดามีน้อย เซียวซือ เซียววู ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หยานเฉิน อย่าไปเชื่อเธอ ถ้าลุงของฉันไม่เชื่อฉัน ฉันทำทีหลังก็ได้ ฉันจะแจ้งที่อยู่โดยละเอียดให้คุณทราบ สันนิษฐานว่า พ่อตา เป็นคนใจกว้างมาก ต้องการให้ฉันยอมรับหรือไม่ ลูกนอกสมรสของเขา วางแผนที่จะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกด้วย พวกเขานำเด็กๆกลับมาทั้งหมด ให้แม่สามีช่วยดูแลเรื่องนี้ดีกว่า นับจากนั้นเป็นต้นมา ตระกูลฟู ลูกหลานจำนวนมาก ทุกคนมีความสุข ไปจื้อจือหุบปาก กลิ้งกลิ้งกลิ้ง ดูสิ นี่เป็นพฤติกรรมแบบไหนกัน พ่อ อย่ารีบพาฉันไปเลยนะ ความสัมพันธ์ของฉันกับจือซินเหยา ฉันยังทำไม่เสร็จเลย คุณต้องการอะไรอีก มันง่ายมาก ผมมีเงื่อนไขเพียงข้อเดียว ขอให้ฉันยอมรับบุตรนอกสมรสของเขา ไม่มีปัญหา ข้อสมมติฐานคือ โปรดนำสิ่งของเหล่านั้นไปวางไว้ข้างนอกตัวคุณ พวกเขาทั้งหมดถูกนำตัวกลับมาแล้ว ไอ้สารเลว ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว พ่อตาไม่เห็นด้วย กำจัดมันทิ้งไป ลุง หยานเฉิน มันไม่จำเป็นหรือ ชายชราผู้นั้นให้ความสำคัญกับชื่อเสียงมากที่สุด คุณไม่อยากทะเลาะ งั้นเราก็รอให้เขากลับมาจากสถานพักฟื้นก่อนเถอะ ทำความสะอาดบ้าน หยานเฉิน พ่อเป็นคนที่ตั้งใจฟังคุณมากที่สุด ถ้าคุณอ้อนวอนเขา อย่าหวังพึ่งฉันเลย ฉันไม่ชอบงานสกปรก เรื่องนั้นจบแล้ว ไม่มีช่องว่างให้หลบหลีก หยานเฉิน ชายคนนั้นระเบิด นี่แหละคือความหมายของความร่ำรวยที่แท้จริง ช่างเป็นซีอีโอที่เผด็จการอะไรเช่นนี้ ความรู้สึกถึงลุงวรรณกรรม เราไปได้ไหม ลุง
小叔。
คุณจะทำอะไรต่อไป ฉันอยากชวนคุณออกเดท รับประทานอาหาร ฉันแอบชอบหลานสะใภ้ของฉัน ไม่สนใจ เลขที่ ฉันจะบอกความลับให้คุณฟัง อะไร ฉันและฟูเหิงโจ ไม่ใช่คู่รัก เราไม่เคยนอนห้องเดียวกันเลย พวกเขาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันด้วยซ้ำ แม้แต่ใบทะเบียนสมรสของพวกเขาก็เป็นของปลอม ปลอม อืม เขาไม่อยากแต่งงานกับฉัน พวกเขาทำใบทะเบียนสมรสปลอมให้ฉัน คุณค้นพบเรื่องนั้นได้อย่างไร แน่นอนเพราะว่า ฉันมีบทภาพยนตร์ฉบับใหญ่ในมือ เรื่องนี้ไม่สำคัญ สรุปแล้ว ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน พวกเขาไม่ได้แต่งงานกันแค่ในนามเท่านั้น พวกเขาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันด้วยซ้ำ แล้วไงล่ะ คุณกำลังพยายามจะพูดอะไรกันแน่ คุณไม่ได้พูดว่า การแต่งงานระหว่างตระกูลไป และตระกูลฟู่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นี่เป็นกฎที่เคร่งครัดและแน่นอน แต่ฉันติดต่อเขาไม่ได้ ระหว่างเราสองคน เราสามารถติดต่อกันได้ไหม อย่างไรก็ตามคุณยังไม่ได้แต่งงานนี่นา ดู มากเกินพอที่จะเป็นนางแบบได้เลย มองหน้าฉันอีกครั้งสิ เคชุน ความต้องการ คุณจะไม่เสียเปรียบแน่นอน สวัสดีครับลุง คุณยังไม่ได้ให้คำตอบที่แน่ชัดกับฉันเลย ตั้งแต่คุณเรียกผมว่าลุง นั่นหมายความว่าเรามีความแตกต่างทางด้านช่วงวัย ถึงแม้ว่าคุณกับเหิงโจจะไม่ได้แต่งงานกันก็ตาม ในที่สุดงานเลี้ยงก็ถูกจัดขึ้น ดังนั้นสำหรับโลกภายนอก คุณคือภรรยาของฟู่เหิงโจ หลานสะใภ้ของฉัน ถ้าแกกล้าพูดเรื่องไร้สาระอีก ฉันจะไล่คุณออกไป ทำไมคุณถึงดื้อรั้นนัก ฉันพูดไปแล้วนะ ฉันกับฟู่เหิงโจไม่ได้เป็นคู่รักกัน ใครบอกว่าพวกเขากำลังสนุกกับอำนาจของตระกูลฟู่กันล่ะ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวฟู่เท่านั้น แล้วคุณล่ะมีส่วนร่วมอะไรบ้าง ในฐานะสมาชิกของตระกูลฟู่ อำนาจและความซื่อสัตย์ ผู้เยี่ยมชม ไล่เธอออกไป ทำไม ทำไม เกิดอะไรขึ้นกับฟู่หยานเฉิน ฉันอ่านวรรณกรรมสำหรับผู้ชายวัยหนุ่มมาเยอะมาก น้องชายของครอบครัวไหน มันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้หรือการแย่งชิง ขโมยของจากบ้านหลานชาย ทำไมถึงชื่อฟู่หยานเฉิน ยึดมั่นในหลักการ เลขที่ เราปล่อยเรื่องนี้ไปแบบนี้ไม่ได้ เพื่อตัวผมเองผมต้องเข้าไปมีส่วนร่วม เรือโจรสลัดของฟู่หยานเฉิน เมื่อนั้นแหละเราถึงจะสามารถตบหน้าเหล่าร้ายทั้งหมดได้ ด้วยเหตุผลส่วนตัว ในที่สุดฉันก็สามารถย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในหนังสือได้สำเร็จแล้ว เราต้องกินอะไรอร่อยๆบ้าง ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ เส้นสายที่เรียบเนียน สันนิษฐานว่าเป็นกล้ามเนื้อหน้าอก นอกจากนี้ยังสัมผัสได้ดีมากอีกด้วย กาเดเนียสีขาว ฉันคิดว่าคุณกำลังหาเรื่องใส่ตัวนะ ให้คุณเลี้ยงดูลูกของซินเหยา นั่นเป็นการให้เครดิตคุณนะ แต่คุณแตกต่างออกไป กล้าดียังไงมาบอกลุงของเธอ พี่สาว คุณอิจฉาที่ฉันท้องเหรอ เป็นลูกของเหิงโจวหรือเปล่า ยืมมือลุงของฉัน เราต้องโค่นล้มเขาด้วยเช่นกัน นี่เป็นของพี่เหิงโจวเสียด้วยซ้ำ เนื้อเยื่อและเลือดทางชีวภาพ คุณใจร้ายขนาดนี้ได้อย่างไร เจ้ากล้าฆ่าลูกของข้าหรือ ฉันจะเอาชีวิตคุณก่อน โชคร้ายจัง คำพูดแปลกๆเหล่านั้นคืออะไร คุณทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วใช่ไหม ให้ภรรยาเลี้ยงดูลูกของเมียน้อย กล้าดีอย่างไร และเขายังคงมีสีหน้าเย่อหยิ่งเช่นเดิม ลักษณะของการให้ทาน คุณก็เป็นแค่ไก่ต้มตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ ฉันจะไม่พิจารณาเรื่องนั้นเลยด้วยซ้ำ หลังจาก อย่าเข้ามาใกล้ฉัน มิเช่นนั้นเราคงได้เจอกันอีกครั้ง ฉันจะซัดแกให้เละเลย ลาก่อน คุณ พี่หยางเฉิน คุณเรียกฉันว่าอะไร ฉันเคยคิดเรื่องนี้มาแล้ว ตระกูลไปและตระกูลฟู พวกเขาไม่ได้อยู่ในสายตระกูลเดียวกัน ไม่มีความแตกต่างในเรื่องลำดับอาวุโส ปีนี้คุณอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว ปีนี้ฉันอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ห่างกันเพียง เจ็ด ปีเท่านั้น ดังนั้น การเรียกคุณว่าพี่ชายนั้นเหมาะสมแล้ว คุณอยากตายหรือเปล่า ใครก็ได้ช่วยไล่เธอออกไปที ไม่ครับพี่หยางเฉิน โปรดช่วยฉันด้วย คุณก็รู้เช่นกัน ผลประโยชน์ของตระกูลฟู่และตระกูลจือเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้ง ฉันหนีการแต่งงานที่ถูกจัดขึ้นนี้ไปไม่ได้ แต่ฟู่เหิงโจวคนนั้น เขาไม่อยากแต่งงานกับฉันเลย ถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ฉันจะถูกกินทั้งเป็นไม่เหลือแม้แต่เศษอาหารสักชิ้น พี่หยางเฉิน ฉันสามารถเข้าพักที่บ้านของตระกูลฟู่ได้หรือไม่ รอดชีวิต ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ พี่หยางเฉิน การช่วยชีวิต การก่อสร้างเจดีย์เจ็ดชั้น ฉันสาบานเลย ตราบใดที่คุณตกลงที่จะแต่งงานกับฉัน ฉันจะรับใช้คุณอย่างดีแน่นอน กาเดเนียสีขาว กาเดเนียสีขาว ลูกสาวหัวดื้อของเธอ ออกไปซะไอ้สารเลว กาเดเนียสีขาว พ่อ อย่าโกรธจนทำร้ายตัวเอง น้องสาวของฉันก็งงอยู่ครู่หนึ่งเหมือนกัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาจึงยุยงให้ลุงของเขามาติดต่อกับผม ในกรณีที่แย่ที่สุด เดี๋ยวผมจะคุกเข่าลงต่อหน้าเธอสักครู่ครับ ใครบังคับให้เธอนั่งคุกเข่า พี่สาว หากคุณยินดีที่จะยอมรับ ลูกน้อยของฉัน ฉันทำ ถูกเหยียบย่ำอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณ ซินเหยา คุณไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้เธอ ไม่ว่าเธอจะยั่วยวนฉันมากแค่ไหนก็ตาม ฉันฟู่เหิงโจว พวกเขาไม่แม้แต่จะเหลือบมองเธอด้วยซ้ำ พูดกับตัวเอง พวกคุณสองคนดูเหนือกว่าคนอื่นมากเลยใช่ไหม ฉันไม่เคยเห็นใครหลงเชื่อคนง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย สุนัขและผู้หญิง ฉันแค่กำลังเคี่ยวพาราสีเตาอยู่นะสิ ฉันไม่จำเป็นต้องยั่วยวนเขาเลยด้วยซ้ำ คุณ พี่สาว คุณห้ามพลาดองุ่นเด็ดขาด บอกว่าองุ่นเปรี้ยวหรือ กลยุทธ์ของคุณในการแสร้งทำเป็นไม่สนใจคือ ต่ำมาก แม้แต่คนที่ต่ำต้อยที่สุดก็ยังไม่ต่ำต้อยเท่าคุณ เมื่อสมองของคุณโจมตีสมองส่วนซีรีเบลลัม กระเพาะปัสสาวะเปรียบเสมือนกระบวนการคิด เป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะไม่เข้าใจ มารยาทของมนุษย์และความละอาย มิฉะนั้น คุณจะเย่อหยิ่งขนาดนี้ได้อย่างไร รับไอ้สารเลวในท้องของคุณเข้าไป มอบให้คนอื่นรับไปเลี้ยงต่อเถอะ เพื่อหารือ คุณกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นที่สองงั้นหรือ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครกล้าอ้างว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งหรอก ซินเหยาและฟู่เหิงโจว ตั้งแต่เด็ก คู่รักวัยเด็ก คู่รักวัยเด็ก ถ้าไม่ใช่เพราะคุณยืมไปก็คงดี อำนาจของปู่ของคุณบีบบังคับให้เขาขโมยความรักของคุณไป เขาเป็นพี่เขยของคุณมานานแล้ว คุณแย่งแฟนของน้องสาวคุณไป แต่ที่ไหนก็ไม่มีใครยอมให้เธออยู่ได้ ประเพณีของครอบครัวนี้แปลกประหลาดจริงๆ นางสนมของหมิงหมิง เธอเป็นลูกสาวแท้ๆของฉัน แต่พวกเขารักและเอ็นดูลูกชายบุญธรรมของพวกเขามาก นอกจากนี้เขายังรักและเอ็นดูลูกสาวบุญธรรมที่เขารับมาเลี้ยงดูเป็นอย่างมาก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกสาวแท้ๆคนนี้ แย่ยิ่งกว่าคนรับใช้เสียอีก ดูนี่สิ ขอบคุณครับท่าน เราควรทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ครอบครัวไปได้อบรมสั่งสอนลูกสาวของพวกเขา การจัดการเรื่องนี้สร้างความไม่สะดวกให้แก่ฉัน ฉันไม่พูด พวกคุณปฏิบัติต่อฉันเหมือนกระสอบทรายจริงๆหรือ เปลี่ยนสีดำให้เป็นสีขาว ไม่สามารถแยกแยะถูกผิดได้ พวกคุณรอดพ้นจากความผิดไปได้ใช่ไหม มันคืออะไร ฉันใช้ประโยชน์จากอิทธิพลของคุณปู่ของฉัน ขโมยความรัก ขโมยสามีของเธอ คุณคงลืมไปแล้วสินะ พ่อแม่ของทั้งสองครอบครัว มีการระบุไว้อย่างชัดเจน ผู้ที่แต่งงานกันต้องเป็นญาติทางสายเลือดเท่านั้น มีความสามารถ คุณแค่หยิบชาเขียวเล็กน้อยนี้มาดื่มก็พอ นำไปให้ครอบครัวฟู่ลองชิมดู มาดูกันว่าคุณปู่ฟูจะยอมรับเธอหรือเปล่า เจ้าสัตว์ร้าย กล้าดียังไงมาถึงฉัน พวกเขาทำเกินไปแล้ว ฉันเห็นความกตัญญูที่เปล่งประกายออกมาจากท้องของคุณ พวกเขาทั้งหมดถูกนำไปให้สุนัขกิน ช่วยเล่าเรื่องความกตัญญูให้ฟังหน่อยสิ คุณไม่สมควรได้รับมันด้วยซ้ำ พ่อที่ใจดีทำให้ลูกสาวกตัญญู ฉันขอถามคุณได้ไหม ความเห็นอกเห็นใจอยู่ที่ไหน กาเดเนียสีขาว กล้าดียังไงมาพูดกับพ่อแบบนั้น ฉันคิดว่าคุณเป็น ผิวหนังคัน คุณต้องมีระเบียบวินัยใช่ไหม ไปตายซะ พวกเขายังคงกล้าที่จะลงมือทำ ฉันเกือบทำให้คุณ พวกเราคิดถึงให้หมาสารเลวนั่นจัง แม้แต่แมวที่สลับตัวเจ้าชายก็ยังไม่เลวเท่าคุณเลย อย่างน้อยพวกเขาก็รู้ว่าตัวเองเป็นทานุกิ สุนัขแรกคูณ คุณคิดจริงๆหรือว่าตัวเองเป็นมกุฎราชกุมาร อืมฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ พวกคุณทุกคน แม้แต่เสือก็ยังไม่กินลูกของตัวเอง ทีละอย่างพวกมันล้วนต่อต้านมนุษยชาติอย่างแท้จริง รักเด็กที่ไม่ใช่ญาติทางสายเลือดมากเหลือเกิน อะไรถือกำเนิดขึ้นในสมัยนั้น อย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกในประวัติศาสตร์การสืบพันธุ์ของมนุษย์เลย เขาเป็นแค่คนหลอกลวง แบบนี้โอเคไหม ทุกคนต่างพูดว่าคุณหนูคนโตสุดคือ เธอเป็นลูกแกะตัวน้อยที่เชื่อฟังหรือเปล่า ฉันคิดว่าเธอค่อนข้างแข็งแกร่งในการต่อสู้ พวกเขาเกือบจะกำจัดทีมศัตรูทั้งหมดได้เลย บางทีนี่อาจเป็นการฟื้นตัวหลังจากตกต่ำถึงขีดสุด ถ้าบุคคลนั้นอยู่ใน ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่ง หากเราไม่ลุกขึ้นต่อต้าน มีแต่การทำลายล้าง หุบปาก จับเธอกดลงไว้ ทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพูดคำหยาบ พิจารณาข้อตกลงการรับรองบุตร ข้อตกลง ฉันไม่สนใจว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ เซี่ย ลูกของซินเหยา คุณต้องรับทราบ โปรดให้ฉันลงนามในข้อตกลงนี้ คุณยืนกรานในเรื่องอะไรกันแน่ ทั้งครอบครัวของคุณอยู่ข้างฉัน ฉัน ฟู่เหิงโจว นี่คือท้องฟ้าของคุณ เจ้ากล้าขัดคำสั่งของข้าหรือ คุณไม่กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือ ฉันทำให้คุณอยากตายหรือเปล่า นี่มันเหลือเชื่อ พวกเขาไม่ได้ปฏิบัติต่อหญิงสาวผู้เป็นนายหญิงเหมือนมนุษย์เลย ถูกครอบครัวทรยศ เธอถูกล้อมโจมตีจากทุกด้านภายในครอบครัวของสามี สถานการณ์ของหญิงสาว มันยากเกินไป โปรดช่วยฉันด้วย ถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ฉันจะถูกกินทั้งเป็นไม่เหลือแม้แต่เศษอาหารสักชิ้น ฉันจะอยู่รอดในตระกูลฟู่ได้ไหม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ ฉันสาบานเลย ตราบใดที่คุณตกลงที่จะแต่งงานกับฉัน ฉันจะรับใช้คุณอย่างดีแน่นอน เจ้าเด็กดื้อ ถ้าไม่เซ็นชื่อได้ไหมคะครับ ให้ฉันเซ็นชื่อ เราจะยอมประนีประนอมกันแบบนี้งั้นหรือ ฉันไม่ คุณ อะไร คุณกำลังทำอะไร พี่ชาย คุณต้องการให้ฉันส่งหรือไม่ เป็นไปไม่ได้ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด เราอาจต้องต่อสู้จนตาย ฉันจะสู้กับแกจนตาย โอเคโอเค พวกเขาก่อการกบฏจริงๆ คุณกล้าดียังไงถึงก่อความรุนแรงและทำร้ายผู้อื่น ลูกสาวผู้ดื้อรั้น ทุบตีพวกมันให้ตาย ถ้าฉันฆ่าเขานั่นเป็นความผิดของฉัน ไปลงนรกซะ ตาย